สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับผม
ด้วยกับผม
อ่าไม่ใช่น้องชื่ออะไรครับ นอนลงครับ
น้องดีน้องแก่บู
อ่าชื่ออะไรครับ
น้องแก่บู
เดี๋ยว
ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู
น้องแก่น้องแก่ก็
นี่นี่เดี๋ยวให้ดูอ่ะ
น้อง
นอนก่อน
น้องแก่บู
เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูอ่ะนอน น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องแก่ครับ
ย่าน้องแดนย่าชื่ออะไรครับ
น้องแก่ชื่อย่าโกครับ
ย่าชื่ออะไรนะครับ
จ้าชื่อยาจ๋าครับ
แล้วปู่ชื่ออะไรครับ
ตุ๊บูตัวยิงครับ
มีพ่อชื่ออะไรครับ
ตุ๊กูบดีครับ
แม่ชื่ออะไรครับ
แม่ก็ชื่อบักเบกอครับ
อ๋อแล้วมีอาไหมครับ
มี
อาชื่ออะไรครับ
อายุอายุอาบิว
อาบิวกับใครครับ
กับอายุ
อาจุโอ้ครบหรือยัง
ก็เตียว
อ่ามีเพื่อนไหมครับ
มี
ชื่อเพื่อนชื่ออะไรครับ
แก้วแดง
ไอ้เพื่อนน้องแดนมีไหมครับ
มีครับ
ชื่อพี่กุ๊กหรือเปล่าครับ
จุบิกุ
กับใครครับ
กับกับพี่กิ๊ก
แล้วตอนนี้คนสัมภาษณ์ชื่ออะไรครับตอนนี้
จุบเอก
อ๋อชื่อปอเล็กแล้วน้องแดนมีชื่อเข้าโรงเรียนไหมครับ
มี
ชื่อว่าอะไรครับชื่อเข้าโรงเรียน
จุก็ลุงยัง
อ่าเด็กชายอะไรครับ
มานังแก่ก็
เด็กชายอะไรครับ
อ้าว ไม่
อ่าเดี๋ยวปู่ชื่ออะไรนะครับอีกทีหนึ่ง
จุจะยิง
<laughs> ตาลินแล้วย่าชื่ออะไรครับ
ยายจุยาเจ้า
ยายสาวแล้วตาชื่ออะไรครับ
โอ้เราเล่นนะ
ไม่ตาชื่ออะไร
ไม่ไม่
ยายชื่ออะไรครับ